มาใส่บาตรแล้ว มาฟังธรรมะ การฟังธรรมะ ทำให้เรามีแง่คิด ธรรมะบางหมวดบางข้อ ที่เราเคยรู้ เราก็รู้ลึกซึ้งขึ้น สิ่งที่เราไม่รู้ เราก็มีแง่คิดใหม่ๆขึ้นมา มีความรู้ใหม่ๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะ มีประโยชน์แก่จิตใจของเรา ธรรมะมีหลายระดับ ตั้งแต่หยาบ กลาง ละเอียด เราจะฟังเข้าใจ ตามภูมิธรรมของเรา อันนี้เราก็ตั้งใจฟัง ธรรมะบางส่วนที่เป็นธรรมะขั้นละเอียด จิตของเรายังไม่ถึง แต่อย่างน้อย เราก็มีข้อมูลไว้ในจิต วันหนึ่งเราฟังได้ประพฤติปฏิบัติไป เราจะเริ่มเข้าใจมากขึ้น แต่ฟังแรกๆไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เราพยายามฟังตั้งใจฟัง เท่าที่เราจะเข้าใจ พระพุทธองค์ทรงตรัสสอน ผู้ใดตามดูจิต ผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมาร คนเราโดยมาก ให้ความสำคัญร่างกาย มีอะไรดีๆ ก็เอามาให้ร่างกายนี้ หาบ้านสวยๆ บ้านหลังใหญ่โต ให้ร่างกายนี้อยู่อาศัย อาหารก็เลือกอาหารดีๆ อาหารอร่อยอร่อยให้ร่างกายนี้ เสื้อผ้าคนหาเสื้อผ้าสวยๆงามๆมาให้ร่างกายนี้ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลร่างกายนี้ โดยมากเน้นร่างกาย แต่ใจของเรา คนที่ไม่มีธรรมะ ไม่ค่อยดูแลใจ ใจของคนที่ไม่มีธรรมะ ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นใจที่อ่อนแอ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเราจะรู้ ว่าควรปฏิบัติ ต่อใจของเราอย่างไง การที่เราตามดูจิตใจตัวเอง รู้พฤติกรรมของใจตัวเอง ทำไมพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เป็นทางที่เราจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร พ้นจากบ่วงแห่งบาปกรรมอกุศล ใจเราปรุงแต่งตลอดเวลา คิดดี คิดไม่ดี แต่เราไม่รู้เท่าทัน อุปนิสัยเดิมๆ ของเดิมๆแต่ละคนมา เราเกิดมาจากกิเลส กิเลส ความเศร้าหมองของจิต เกิดจากอวิชชาความไม่รู้ พาเรามาเวียนตายเวียนเกิด พื้นฐานดั้งเดิมของจิตคือเป็นจิตที่มีกิเลสอยู่ในใจของเราอยู่แล้ว หากเราไม่ได้เพาะบ่ม ไม่ได้ฝึกฝน ไม่ได้ยินธรรมะ ปล่อยไปตามกิเลสย่อมพาเราไปสู่ที่ตกต่ำ ทำตามใจตัวเอง การตามใจตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง อย่างน้อยที่สุด เราต้องมีศีลห้าเป็นพื้น ระงับบาปกรรม ไม่ให้กายวาจาใจของเราเนี่ยไปกระทบเทือนผู้อื่น ศีลเป็นการระงับเรื่องกายเรื่องวาจา ไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่น อย่างน้อยก็ไม่ให้บาปกรรม ใหม่ๆมันปรากฏขึ้นมา การตามดูจิตก็คอยดูจิต ไม่ให้สร้างบาปกรรมทางใจขึ้นมา ศีลเป็นแค่ระงับบาปทางกายและวาจา แต่การตามดูจิตของเรา เป็นการระงับบาปกรรมทางใจ การที่เราจะมี ความรู้เท่าทันไปดูจิตตัวเองเราต้องฝึกหัด ถ้าเราไม่ฝึกหัดเราไม่รู้เท่าทัน จิตคิดไม่ดี ต่อจากความคิดก็เป็นคำพูด ที่ไม่ดี ต่อจากนั้นก็เป็นการกระทำที่ไม่ดี เราต้องมีสติคอยดูจิตตัวเองตลอดเวลา คิดดีคิดไม่ดีเราก็รู้ อย่างพระพุทธองค์ทรงสอน ให้เดินทางสายกลาง คนเราโดยมากไม่ค่อยอยู่ตรงกลาง มีแต่ความยินดี ยินร้าย ไม่กับกระโดดไปความรักความชัง ไม่ค่อยอยู่ตรงกลาง เลยเกิดความวุ่นวายเดือดร้อนตลอดเวลา เวลาที่เราเกิดความรัก เราไม่สมหวัง เราก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา เวลาสิ่งที่เราไม่ชอบเราชัง เห็น สิ่งที่เราไม่ชอบ ได้ยินสิ่งที่เราไม่ชอบ พบปะสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็เกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อนขึ้นมา เลยต้องมีทางสายกลาง ตามดูจิตของเราตลอดเวลา บางครั้งก็ไปยินดี ยินร้าย ในเรื่องราวที่มันผ่านเข้ามา เรายินดีมาก เพลิดเพลินมาก เมื่อสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปเราก็จะทุกข์มากขึ้นมาอีก นะเพราะฉะนั้นการที่ตามดูจิตตัวเองจิตดวงนี้จะสงบร่มเย็น บาปกรรมใหม่ๆก็ไม่เกิดขึ้นมา การให้ทานอย่างเดียว ยังไม่ปิดอบายภูมิ เราให้ทาน เราเกิดมาเป็นคนที่มีโภคทรัพย์สมบัติ แต่ยังไม่ปิดอบายภูมิ สามารถตกต่ำได้อยู่ อย่างเช่นสัตว์เดรัจฉาน ที่คนเลี้ยงดีๆสัตว์เหล่านี้ บางทีกินอยู่ดีกว่าคนจน นะมีอาหารการกินอย่างดี เจ็บไข้ได้ป่วยก็เจ้าของพาไปหาหมอ สัตว์เหล่านี้เนี่ยเป็นสัตว์คือเป็นเคยเป็นคน ที่ได้ทำความดี ด้วยการให้ทาน แต่บางทีไม่มีศีล ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ผลทานนั้นยังให้ผลอยู่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานในบ้านคนรวยที่มีคนดูแล เพราะฉะนั้นการให้ทานอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ นะเรามีศีลก็ป้องกัน ให้เรายังไม่ไปตกต่ำมากกว่านั้น ยิ่งมีการเจริญสติ ให้รู้เท่าทันจิตตัวเองป้องกันบาปกรรมนี่ยิ่งดีใจดวงนั้นจะร่มเย็น เพราะฉะนั้น เราต้องทำให้ถึงพร้อม มาให้ทานเป็นสิ่งที่ดีแล้วป้องกันเรามีเสบียงบุญ เดินทางในวัฏสงสารนี้ด้วยความไม่ลำบาก เราเป็นการให้ทานเราก็ยังรู้จัก เสียสละแบ่งปันเอาความโลภออกจากหัวใจเรา เรามีศีลก็เป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้เราตกต่ำไปสู่อบายภูมิ แต่การเจริญจิตภาวนานี้นับคือแก่น ของศาสนาเพราะสามารถทำให้เราพ้นทุกข์ทางใจได้ พ้นการเวียนว่ายตายเกิดได้ ฝึกตนใหม่ๆฝึกสติใหม่ๆแค่ระดับการฝึกสติก็สามารถระงับบาปกรรมใหม่ๆได้มากมาย บาปกรรมที่มันปรากฏขึ้นมาในใจ อกุศลที่ปรากฏขึ้นมาในใจเราก็สามารถระงับยับยั้งได้ไม่ปล่อยออกมาเป็นความผิดพลาดทางกายไม่ปล่อยออกมาเป็นความผิดพลาดทางวาจา เป็นผู้ที่มีสติทุกๆเมื่อ นะให้เรามีสติคนที่ไม่เคยฝึกหัด ให้รู้จัก นะเราฝึกหัดกรรมฐานเราจะระลึกคำว่าพุทโธก็ได้ พุทโธเป็นคำระลึกถึงพระพุทธเจ้า เรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเราท่องพุทโธไว้ในใจ ท่ามกลางอกของเราก็ได้ท่องเบาๆสบายๆทำใจเราให้แช่มชื่นเบิกบานเราท่องคำว่าพุทโธ พุทโธ ถ้ามีความคิดเราก็ไม่เอาความคิดนั้นกลับมาที่คำว่าพุทโธ หรือจะดูลมหายใจเข้าออกของตัวเองก็ได้ นั่งสบายๆดูลมหายใจของตัวเองอย่าไปเพ่งอย่าไปบีบบังคับลม รู้ลมตามธรรมชาติรู้ลมตามความเป็นจริง ลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ตามความเป็นจริงของลมนั้น ถ้ามีความคิดเราก็ทิ้งความคิดกลับมารู้ลมหายใจใหม่ ทำการงานใดๆยืนเดินนั่งนอนจะคู้จะเหยียดจะรับประทานอาหาร เราก็รู้อิริยาบถการเคลื่อนไหวร่างกายของเราถ้ามีความคิดปรุงแต่งขึ้นมาเราก็ทิ้งกลับมาที่การเคลื่อนไหวร่างกายของเรา เราทำการงานที่ต้องใช้สมองขณะนั้นเราก็ทำงานไปเลยใช้สมองเพราะขณะนั้นเรามาเจริญสติแบบนี้ไม่ได้เราทำงานได้ทีละอย่าง เสร็จจากการงานที่ต้องใช้สมองคิดงานก็กลับมาเจริญกรรมฐานอันนี้เป็นการฝึกสติอย่างดีเพื่อให้รู้เท่าทันความคิด เมื่อมีความคิด เราฝึกหัดสติที่ดีสติก็รู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันความปรุงแต่งบาปกรรมใหม่ๆก็ไม่เกิดจิตดวงนี้ก็มีความ ผ่องใสขึ้นมามีความเบาสบาย เพราะว่าจิตดวงนี้ไม่วุ่นวายแส่สายไปภายนอกไม่วุ่นวายแส่สายไปตามรูปเสียงกลิ่นรสที่มากระทบมีความสุขสงบร่มเย็นอยู่ในตัวทำกิจการงานใดก็มีแต่ความร่มเย็นในใจถ้าใจเรามีความสุขภายนอกก็มีความสุขคนรอบข้างก็มีความสุขครอบครัวก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนอยู่ด้วยความเบิกบานใจแต่ถ้าทุกคนไม่รู้จักดูจิตใจตัวเองไม่รู้จักหักห้ามใจบางทีก็มีสิ่งกระทบพลาดพลั้งกันได้ คิดไม่ทันก็พูดไม่ดีออกไปกระทบครอบครัวครอบครัวก็อยู่กันไม่ร่มเย็นเป็นสุขสังคมที่เราอยู่ด้วยกันก็ไม่อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การที่เรามีสติเราร่มเย็นคนรอบข้างก็เกิดความร่มเย็นสังคมนั้นก็ดีนะทุกๆคนถ้าทำแบบนี้อย่างน้อยก็เป็นความสุขสงบขึ้นมา ดีกว่านั้นขึ้นไป สิ่งที่เรามีสติต่อเนื่อง ฝึกหัดต่อเนื่องจิตจะค่อยๆเกิดความตั้งมั่นขึ้นมาเพราะเมื่อเรามีสติรู้เท่าทันความคิดความคิดก็จะสั้นกระชั้นก็เป็นความเบาสบายมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐาน จนถึงณขณะหนึ่งจิตจะเกิดความว่างขึ้นมาเพราะจิตจะปล่อยวางอารมณ์ภายนอกออกไปหมดมีแต่อารมณ์เดียวกับกรรมฐานโลกทั้งโลกมีเรากับพุทโธ โลกทั้งโลกมีแค่ลมหายใจจนถึงที่สุดแล้วจิตจะปล่อยวางกรรมฐานทั้งพวง ไม่ว่าความว่าพุทโธเราก็ท่องไม่ได้ลมหายใจก็จะดับไปจากความรู้สึกเป็นความว่างขึ้นมานี่เป็นความว่างจิตในความว่างนี่มีความรู้อยู่เรากลับมาที่จิตดวงรู้นี้ก็เรียกเป็นจิตที่มีสมาธิจิตที่ตั้งมั่นจิตที่มีสติความระลึกมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัว ด้วยอุเบกขาในจิตตัวเองเป็นอาการรู้สักแต่ว่ารู้เราสามารถพักผ่อนนะตรงนี้เป็นความเบาความว่างอย่างที่สุดเรามีความสุขสงบจากณจุดนี้ คนที่มีสมาธิมากมายหลายๆคนก็มาติดในสมาธิเพราะสมาธิเป็นสิ่งที่ติดได้สุขอื่นเหนือความสงบไม่มี หลายๆคนหลายๆท่านฝึกหัดมาณจุดนี้ก็มาติดในสมาธิได้ไม่ค่อยอยากยุ่งเกี่ยวกับใครกลับมาที่ใจตัวเองก็เกิดความร่มเย็นแต่ขณะนี้ จิตระดับนี้ยังไม่ได้พ้นจากกิเลสเป็นแค่กดข่มกิเลสไว้เพียงชั่วคราวเราต้องนำจิตที่มีสมาธินี้มาค้นคว้าเราหลงกายหลงใจตัวเองกายใจนี่คือก้อนทุกข์ถ้าเราไม่ค้นคว้าเราก็หลงยึดติดเราไปอยู่ในสมาธิก็เป็นการปล่อยวางเพียงชั่วคราวเราต้องกลับมาค้นคว้าสิ่งที่เราหลงในใจมิฉะนั้นแล้วก็ยังต้องมีการเวียนตายเวียนเกิดอยู่รูปกายนี้เป็นสิ่งที่เรามาหลงรักใคร่เราต้องเห็นความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันดีจริงหรือ นะมันเป็นของเราจริงหรือถ้าเป็นของเราเราต้องบังคับบัญชาได้เราต้องสั่งได้ว่าร่างกายนี้อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตาย นี่เราสั่งไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น กายนี้ไม่ใช่ของเราหรอกเราเป็นเจ้าของเพียงชั่วคราว ถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องปล่อยทิ้งไป ขณะที่มีชีวิตกายนี้ก็คือก้อนทุกข์เราต้องเพียรเฝ้าดูแลตลอดเวลา ถึงเวลาก็สร้างความเจ็บป่วยขึ้นมาในร่างกายเกิดทุกขเวทนาทางกายวันนึงก็เป็นการพัดพรากไป นะดูอย่างศพสิมันสวยจริงไหม ศพที่อยู่ในโลงศพนะมันสวยจริงไหมมันดีจริงไหมวันหนึ่งเราก็จะเป็นแบบนั้นแหละ นะนอนอยู่ในโลงศพถ้าเราไม่ไปฉีดยาฟอร์มาลีนดูซิศพนั้นจะเป็นยังไง มันสวยจริงไหม ผมที่เราเคยสวยงาม วันหนึ่งมันก็เป็นผมที่แช่อยู่ในน้ำเหลืองนั่นแหละมันสวยงามไหมล่ะ ตาของเราที่เคยสวยงามวันหนึ่งมันก็ถลนออกมา มันจะดูได้ไหมลิ้นที่อยู่ในปากเดี๋ยวมันก็จุกปากออกมา ผิวหนังที่สวยงามเดี๋ยวก็แตก น้ำเหลืองก็ไหลออกมานะอวัยวะในร่างกายเรามันก็เน่าพองขึ้นมา แล้วมันมีอะไรที่สวย คนอื่นก็จำเราไม่ได้ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราดูร่างแบบนี้เราก็คงจำตัวเองไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่ดูไม่ได้เลยวันหนึ่งเราก็จะเป็นแบบนั้นแหละร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีมันคือก้อนทุกข์เราต้องดูแลมันไปตลอดจนขณะมีชีวิตก็เป็นภาระแก่ร่างกายเป็นภาระแก่จิตใจที่เราต้องไปดูแล ขณะมีชีวิตก็ไม่ได้เป็นของสวยงามตายไปแล้วก็เป็นของปฏิกูลมันไม่มีอะไรดี นะแต่คนก็ยังไปหลงยึดมั่นถือมั่นด้วยหลงหนังบางๆที่มันห่อไว้หลอกอยู่มีชีวิตข้างในก็มีแต่สิ่งปฏิกูล นะขนผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกมันสกปรกทุกๆชิ้นถ้าเราไม่อาบน้ำไม่ชำระเหงื่อใครเราก็ดูไม่ได้เลยผมไม่สระก็อยู่ไม่ได้น้ำไม่อาบเราก็อยู่ไม่ได้ดูไม่ได้ฟันไม่แปรงเราก็อยู่ไม่ได้เพราะมันของสกปรกทั้งสิ้น ไม่แปรงฟันสัก5 วันไม่อาบน้ำสัก5 วันนะดูว่ามันจะเหม็นขนาดไหน ก็โดยธรรมชาติมันเป็นของสกปรก ถ้าเราไม่ดูแลอย่างดีมันเป็นของสกปรกมาก นี่เป็นของที่ให้เราพินิจพิจารณาถ้าเราเห็นเป็นของสวยงามเรายิ่งยึด ถ้าเราเป็นของที่เป็นของทิ้งเราจะเริ่มจางคายนี่ให้พิจารณาให้เห็นความเป็นจริง วันหนึ่งร่างกายเราตายไปมันก็สลายกาคืนไปดินก็สลายเป็นดิน นะน้ำเราก็สลายออกไฟลมก็สลายไปหมดไม่เหลืออะไรซากศพเราไปฝังไว้ นะไม่กี่ปีมันคือกองดินไปละ มันไม่เหลือเราหรอกไม่เหลือในกอในขอไปถามว่าก้อนดินนี่คือใคร ไม่มีใครตอบถ้าเราไม่ไป ปักชื่อเอาไว้ไม่ไปเขียนชื่อเอาไว้มันคือซากเฉยๆเป็นซากดินนี่คือร่างกายของเรากายในกายของเราวันหนึ่งก็จะเป็นแบบนั้น นามธรรมในจิตในใจเราก็เช่นเดียวกัน ความทุกข์เดี๋ยวเกิดขึ้นมาเดี๋ยวก็ดับไป ความสุขเกิดขึ้นมาเดี๋ยวก็ดับไป เราไปยินดียินร้ายเราก็จะเกิดความทุกข์รู้เท่าทันความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแต่จิตหลงดวงนี้ไม่เข้าใจไปหลงยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างเลยเกิดความทุกข์เกิดความวุ่นวายขึ้นมาเราใช้ปัญญาเข้าไปค้นคว้าพินิจพิจารณาไม่ว่ากายไม่ว่าอาการของใจหรือแม้แต่ตัวใจเองเราจะเห็นสภาพนี้ทั้งสิ้นคือตกอยู่ในอำนาจแห่งอนิจจังคือความไม่เที่ยงแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาเป็นอนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้เราถึงเรียกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา พิจารณาบ่อยครั้งเข้าจิตเริ่มซึมซับเข้าใจความเป็นจริงพอจิตดวงนี้เห็นความเป็นจริงของรูปนามกายใจจิตดวงนี้จะเกิดการคลายความยึดมั่นถือมั่นจนวันหนึ่งเป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิง ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรกับใดๆในโลกนี้ปล่อยวางตัณหาความทะยานอยากปล่อยวางทิฏฐิความเห็นทั้งสิ้นทั้งปวงปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างนี่เข้าสู่ มรรคผลเข้าสู่มรรคผลนิพพานด้วยวิธีโดยมรรคปฏิบัติแบบนี้นะให้ทุกๆท่าน เป็นผู้ที่ไม่ประมาทรีบขวนขวายชีวิตเรา นะไม่แน่นอน วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเราก็ได้ นะ อย่าไปรอวันพรุ่งนี้ วันนี้มีโอกาสรีบทำ เราทำทานได้เราก็ทำ ไม่มีโอกาสมาวัดเราก็เป็นผู้ที่มีศีลห้าตลอดเป็นผู้ที่เจริญจิตตภาวนาตลอดเวลา ไม่ได้มาวัดเราก็ทำบุญอยู่ที่บ้านได้ด้วยการเจริญจิตตภาวนาเป็นผู้ที่มีสติทุกเมื่อทำจิตใจให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิเมื่อมีสมาธิแล้วเอาจิตดวงนี้ค้นคว้าความหลงในใจเราให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นไปนี่เป็นวิธีเดินของชาวพุทธที่มีปัญญาฝากแง่คิดไว้ให้ทุกๆท่านจะได้มีความเจริญในทางธรรม